สวัสดีครับผมบอยสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่บอกเลยว่าคันนี้โคตรสุดครับแต่ก่อนอื่นเลยโทรหาผมสิบสายแรกนะจะเอาเงื่อนไขนี้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์ไปที่ แอท พี โอ พี เค เค นะครับอย่าลืมคนละหนึ่งแชร์และหนึ่งคอมเมนต์ไว้ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมเหงา <laughs> คันนี้ครับออกใหม่ป้ายแดงนะครับก็ราคาประมาณแสนห้าครับพี่แต่วันนี้ผมมาขายคุณลูกค้านะครับ ล้านห้าล้านห้าพูดผิดนะ หายไปเป็นล้านคุณลูกค้านี่แหละคือความคุ้มค่าของรถมือสองแล้วนี่ปีสิบสามด้วยนะโคตรสุดอะจริงๆนะครับแล้วต้องขอบอกนะครับป้ายแดงเนี่ยดาวสามสี่แสนพี่ยังยังผ่อนหมื่นสองหมื่นอยู่ดีคือดาวเอากำเงินไปสามสี่แสนเนี่ยผ่อนหมื่นสองหมื่นอยู่ดีแต่วันนี้ครับผมให้พี่ออกรถแค่ศูนย์บาทผ่อนไม่ถึงหมื่นพี่ อืมประมาณแบบไปปลายครับประมาณ เก้าพัน ปลายนะครับเจ็ดสิบสองงวดด้วยนะผมบอกเลยนะออกรถศูนย์บาทครับคุณลูกค้าผมมันที่สุดอะจริงๆมันมันหายากมากรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคือรถเจ็ดที่นั่งเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อครับสุดจริงอันนี้พี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องกันก่อนมาว่าเป็นไงครับคันนี้นะนี่ครับโอ้โหคือโช้ค คือโช้คขึ้นด้วยพี่สภาพแบบเดิมๆครับรถบ้านมาเลยครับผมรักลูกค้านะเนี่ยนะครับก็จัดให้คุณลูกค้าแบบใหม่ๆเลยนะครับนะใครชอบคันนี้ครับพี่บอกเลยว่าต้องรีบด่วนนะมีคันเดียวครับสีขาวขนาดนี้นะครับสวยๆเครื่องเกียร์สบายใจครับขับไปมีปัญหาดูแลฟรีถึงที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็มในกรณีเหตุฉุกเฉินนะครับนะและในเรื่องของบอดี้รอบคันก็รับประกันครับซื้อรถกับป๊อปสบายใจได้ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะครับคือสภาพเนียบๆครับพี่ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมสีขาวมาให้นะครับนะมีพร้อมไฟตัดหมอกกระจังหน้าใหญ่ยักษ์นะครับโครเมียมหล่อดุดันนะครับล้อสีดำครับพี่มาจากโรงงานเชฟกันเลยทีเดียวนะครับคือคันนี้คือแบบ คือแบบสวยอะ่ะผมบอกเลยนะว่ารถคันนี้คือสวยมากครับพี่ใครได้ไปนี่คือแบบว่าคุ้มจริงๆนะคันนี้นะอ่ะนี่ครับกระจกมาพร้อมโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวบ่งบอกถึงความท็อปของตัวนี้นะครับนี่คิ้วสีดำติดมานะครับคือสวยเลยคือสภาพก็จะเปื้อนนิดนึงอะพี่เพราะว่าแบบ ใหม่กิฟครับตัวนี้มีจอมาให้ด้วยนะนะครับมีจอมาให้ด้วยแล้วมีเซ็นเซอร์มาให้อีกนะครับปลายท่อก็จะแต่งมาหน่อยนะครับคุณลูกค้าอ่ะไปครับเกิดขึ้นไปนี่ครับก็จะสวยๆหน่อยครับโอ้โหดู <laughs> อันนี้ยังไม่ดึงออกเลยดูนะครับพับเบาะเรียบได้ครับรถพวกนี้ นี่พับเบาะไปเลยครับพับเบาะเรียบไปเลยนะครับนี่นะครับที่มันจะเรียบไปหมดเลยนะครับอันนี้มันมีของวางไว้อยู่นะพี่นะก็คุ้มครับนี่ครับเชื้อเพลิงดีเซลครับพี่ นี่นะครับรองรับ บี ห้า ด้วยนะครับเขียนไว้ชัดเจนนะโอเคครับอ่ะเราในรู้ในเรื่องของผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อยมา นี่ คือรถบ้านเจ็ดที่นั่งอ่ะพี่คือคุ้มเลยอ่ะตอนเราจะเปิดเนาะของเราก็อย่างนี้ครับเนี่ยของเราก็พับอย่างนี้มาเออชึบมันพับไปได้เห็นไหมคือมันขึ้นไปได้ง่ายไงของเราก็ก้าวขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ยกขึ้นหน่อยอ่ะเนี่ยยกขึ้นหน่อยอันนี้ไงมันมีอีตัวแผ่นรองนี้นี่เห็นไหมครับขึ้นไปนั่งแล้วเราก็เอาเนี้ยลงมาปิด เห็นไหม ลงมาปิดแล้วก็ดึงตัวนี้หน่อย เนี่ยดึงตัวนี้ขึ้นมา เฮ้ยนั่งสบายอยู่นะแล้วมันมีแอร์ตรงไอ้คนที่เจ็ดให้ด้วยเนี่ยอ่ะเปิดเดี๋ยวผมเปิดไฟไว้เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยโอเคโอเค นะครับถือถือถือว่าอึดอัดไหมก็ไม่อึดอัดมากนะนะครับขนาดผมน้ำหนักเป็นร้อยนะครับเนี่ยแล้วมันก็ปุ๊บเห็นไหมไปได้เลยครับสบายเลยเป็นไง สบายเลยครับเป็นไงโอ้โห อ่ะนะครับดูเรื่องของ คนขับขี่บ้างครับพี่อ่ะเปิดเข้ามาครับหน้าตาจะประมาณนี้ครับ สวยๆครับพี่นะตัวท็อปบ่งบอกรู้อยู่แล้วครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับกุญแจ เป็นอย่างงี้ นี่ นี่ หมุนครับเสียบเลยสตาร์ท โอ้โห คือ คือดีอ่ะโอ้โหไมล์แสนสองครับ ไมล์แสนสองไฟไม่มีโชว์ครับให้ดูเลย ให้ดูครับให้ดูเลขไมล์หน่อยครับพี่เก่งเออไมล์ไม่มีโชว์นะสวยกิ๊บ โอ้โหพี่คือคุ้มแล้วจริงอ่ะก็เอาดูเอาง่ายๆป้ายแดงนะไม่ว่าจะเป็นปาเจโร่ฟอร์จูเนอร์ใช่ไหมเอเวอเรสต์นะครับออกใหม่ป้ายแดงก็ล้านสี่ล้านห้าอยู่แล้วดาวสองสามแสนผ่อนสองสามหมื่นเอ้ยผ่อนหมื่นสองหมื่นอยู่แล้วแต่คันนี้ผมขายให้พี่สี่แสนกว่าบาทออกรถศูนย์บาทผ่อนไม่ถึงหมื่นเจ็ดสิบสองงวดด้วยโคตรคุ้มแล้วดูเบาะครับ เบาะไฟฟ้าครับอืม ตอนรีบนี้บอกเลยว่าไม่ทัน <laughs> นะเบาะหนังด้วยนะรู้ว่าอยู่นี่ครับปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อมาดูนี่ปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อยู่ตรงนี้เลย นะครับปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อนะสวยๆครับมือจับเป็นแบบโครเมียมพี่นะผมนะสวยครับจอหลังจอหลังดูชัดแจ๋วครับผม คือแอร์ออโต้ด้วยโอ้โห คือคุ้มอะ multifunction นะครับ อ่านะ multifunction ต่างๆนะมีครบพี่ตัวนี้นะครับคือสวยนะครับแต่ตัวนี้น่าจะติดจอ Android แยกมานะโอ้โหจอ Android ดีมากนะครับนะ นี่จอ Android นะครับโอ้โหเฮ้ยเล่น YouTube ได้ด้วยนะเฮ้ยเล่น YouTube ได้ด้วย <laughs> แจ๋วนะครับผมนะโอเคครับตอนที่เห็นเนี่ยมีวัดรอบโบมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองเหยียบโบขึ้นนี้ เป็นไง โบโบขึ้นนะครับนะไฟครับอ่ะโอเคนะเป็นไงบ้างครับพี่ผมก็แบบว่า ผมว่าผมให้ลูกค้าสุดเหมือนกันนะจริงๆใครจะแบบรักขนาดนี้นะครับนะหารถบ้านเจ็ดที่นั่งนะครับเครื่องดีเซลตัวท็อปสุดมาขายให้ราคาสี่แสนกว่าทั้งที่มือหนึ่งก็ขายล้านสี่ล้านห้านะครับประหยัดไปเป็นล้านครับรถปีสองพันสิบสามมั้งแต่ผมดูหน้าเล่มให้คือรถทุกคันผมอ่ะมีหน้าเล่มโชว์หมดนะครับมีคือแบบให้ดูทุกอย่างครับอยากรู้อะไรให้ดูหมดเลยอ่ะตัวนี้ก็ประมาณปีสิบสอง สิบสามครับพี่นี่อ่ะผมแกะแค่นี้มาปีสิบสามขาด <laughs> นะครับนะก็คุ้มแน่นอนครับคุณลูกค้าใครสนใจนะครับโทรหาผมด่วนนะเงื่อนไขนี้นะผมให้สิบสายแรกนะจาก ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหลือสี่เก้าเก้านะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์ที่เติม at ก่อน P O P K K นะครับห้าตัวโคตรง่ายแล้วก็ทักเข้ามาครับอย่าลืมกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ให้ผมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าสนใจหรืออะไรก็ได้นะครับคอมเมนต์ไว้หรือมีตำหนิอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมผมก็จะมาอ่านคอมเมนต์ทุกคนนะครับนะก็เหมือนที่บอกนะครับคันนี้ไม่ถูกใจผมมีรถมากกว่าสองร้อยคันอันนี้ก็สาขาสองนะครับนะอย่าลืมเข้ามาเจ้าที่จะถามว่านัดใครไว้หรือมาหาใครก็บอกว่านัดกับป๊อปอายไว้นะครับนะอย่าลืมบอกนะถึงจะได้เงื่อนไขตัวนี้นะครับแล้ววันนี้บอกครับรถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มต้องป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาขอนแก่น ผมมีบริการไปเซ็นไฟแนนซ์หนึ่งที่กรณีซื้อผ่อนนะ ถ้าซื้อสดก็เอารถขึ้นเทรลเลอร์ไปส่งหนึ่งที่เลยครับ และถ้าแบบโอ้โหอยู่ไกลมีปัญหาทำไงอะป๊อปเหมือนที่บอกครับ ของเรานะครับมีศูนย์ดูแลทั่วประเทศนะครับนะ ไม่ว่าพี่อยู่ที่ไหนมีปัญหาโทรกิ้งเดียวมีเจ้าที่เข้าไปดูแลถึงที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมนะอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ เลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือกผมครับป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทันไหม ทันไหมอ่าทันอยู่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube ป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้ภาษาไทยล้วนครับ ขอบคุณครับ เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ